เด็กหญิงมัทนียาสัตยเลขา63พันโทศรีพันธ์วิชุพันธ์64พลตำรวจถาวรยุทธพงศ์สาวิทักษ์65พลตำรวจสุวัฒน์อันประเสริฐ นี่หน่วยกำลัง ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดจัดมานะแล้วหน่วยปราบจราจรจัดตำรวจมาให้ ในนามของกองบัญชาการทหารสูงสุด แล้ว66จ่าสิบตำรวจตระกูลเปาลิก67นายสมนึกเจริญศรี68นายเอี้ยงแก้วจงประสิทธิ์69นายวิทัศน์โกศล70นายวิชัยโกศล71พันจ่าอากาศเอกสายศิริรัตน์72คุณทานันทวงศ์73นางอาจารย์ศพสุขประกอบไวยทยกิจ74พระอนันต์75พระชัยวัฒน์76พระอรัญ77พระโอฬาร ก็เห็นจะเป็น88หลวงพ่อ นับไปนับมาเกือบหมดเวลา เป็นนั้นว่าที่เอาชื่อมาใส่ก็อาจจะเป็นที่รำคาญก็ช่างเถอะจะได้จำไว้ ว่าขบวนงานของเราเป็นขบวนที่เล็กที่สุดแต่ว่าเราก็ต้องใช้คนทั้ง77คน78ท่านหลวงพ่อ นี่คราวนั้นเราไปเชียงรายกันเราใช้รถยนต์ซื้อ11คัน ดูว่าจะเป็นขบวนไปปิกนิกไปเที่ยวเล่นไปตากอากาศแต่ความจริงไม่ใช่เราไปทำงานกัน สำหรับ ต้นไทร หรือว่าใต้ร่มไทรนี่จะพักไว้ก่อน มาคุยถึงผลงานเมื่อวันนี้ที่เราทำกัน คือวันที่10มีนาคม 2522 ที่วัดอะไรนะที่เราไปกันนะใครนึกออกไหม คุณเจรศักดิ์วัดอะไรอ๋อวัดดอนคนทาเลย วัดดอนคนทานี่คนเจรศักดิ์เป็นคนนำเรื่อง สร้างพระอุโบสถ เอาชื่อมาแล้วก็ทำเหรียญมาแจกกับบรรดาประชาชน ก็รู้สึกว่าผลงานดีมากขอชมเชยนะ ใช้จ่ายเงินน้อยแต่ว่าทำพระอุโบสถได้สวย เราใช้จ่ายเงินเพียงแค่200,000 บาทแต่ความจริง200,000 บาทนี่ก็รู้สึกเงินมาก แต่ว่าจะไปคิดว่าจะไปสร้างอุโบสถที่ไหนทั้งอุโบสถโคกพระอุโบสถแล้วก็ มีกำแพงแก้วมันทำไม่ได้ ถ้าไม่รู้จักการก็ทำไม่ได้ของราคาเท่านี้ทำไม่ได้แน่แต่นี่ทำได้สวยสดงดงาม ก็รู้สึกว่าคนสายนี้มีศรัทธาดีมาก ทวนความหลังสักนิดดีไหมหรือเวลาอีกสัก8 นาที วันนี้ที่เราปฏิวัติดอนคนทาอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ความจริงภาคอีสานนี่พ่อเองก็รู้สึกว่า จะมืดๆอยู่สักนิดหนึ่ง ความจริงอยากจะมาภาคอีสานแต่หาที่พักไม่ได้ อยากจะไปทุกจุดทุกตำบลทุกที่อยู่ของคน แต่เราก็ไม่รู้จักใคร ความสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัย ความปลอดภัยของลูกๆแล้วก็ความหนักใจของเจ้าของที่เพราะขบวนเรามันใหญ่ การมาวัดดอนคนทาครั้งนี้รู้สึกว่าดีใจมาก มีโอกาสเข้าอีสาน เข้าไปในวัดเจ้าหน้าที่ก็รายงานให้ทราบ ว่าที่นี้